สวัสดีครับคุณลูกค้าหน้าตาดีทุกท่านนะครับวันนี้เรามาแจกสูตรทำราดหน้าทะเลนะครับจากน้ำปรุงอร่อยทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำอร่อยนะครับใครๆก็ทำได้ครับทำได้หลากหลายเมนูนะครับขวดนี้ขวดเดียวจบนะครับข้อดีของน้ำปรุงครับประหยัดเงินประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับในการซื้อเครื่องปรุงหลายๆชนิดครับเช่นน้ำหอยซอสปรุงรสผงปรุงรสน้ำตาลน้ำปลาครับขวดนี้ขวดเดียวรวมไปแล้วนะครับ ใครที่อยู่หอนะครับอยู่คอนโดครับก็ประหยัดพื้นที่นะครับในการวางเครื่องปรุงหลายๆขวดนะครับขวดนี้ขวดเดียวก็เพียงพอนะครับ ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นทำกับข้าวยังไม่อร่อยหรือเพิ่งหัดทำกับข้าวครับเราอยากทำให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักทานนะครับ ขวดนี้ครับตอบโจทย์มัดใจแล้วซัพพลายเพื่อนๆคุณแน่นอนนะครับ ผมนำความสะดวกสบายมาให้ทุกท่านแล้วครับผมมาทำให้ชีวิตทุกท่านนะครับง่ายในการทำอาหารให้อร่อยแบบประหยัดเวลาไม่ต้องชิมกันเลยทีเดียวนะครับ มาครับ มาดูกันเลยครับไม่ต้องเชื่อผมครับเพียงแค่คุณลองคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองนะครับว่ามันง่ายและประหยัดเวลาขนาดไหนครับในการทำอาหารจากน้ำปรุงอร่อยของเรานะครับนี่ครับส่วนผสมครับน้ำมันนะครับ เส้นใหญ่นะครับซีอิ๊วดำนะครับกระเทียมครับผมใช้กระเทียมไทยนะครับ หมึกครับกุ้งนะครับ น้ำปรุงอร่อยของเราครับพระเอกครับ นี่ครับใครทำก็อร่อยนะครับ เต้าเจี้ยวนะครับ ข้าวโพดอ่อนนะครับแครอทเห็ดหูหนู บรอกโคลีกะหล่ำดอกและก็คะน้าครับใครชอบผักอะไรก็ใส่ครับตัวนี้ครับน้ำเปล่าครับประมาณ สองกระบวยครับ สามร้อยกรัมนะครับ เอาละครับมาเริ่มทำอันนี้ครับ เป็นแป้งมันละลายนะครับแป้งมันหนึ่งช้อนพูนนะครับใครชอบเหนียวก็ใส่เยอะได้ครับ เอาละครับมาเริ่มทำกันเลยครับ เปิดแก๊สครับ เริ่มแรกครับเราจะผัดเส้นครับ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่ไม่ต้องเยอะครับผัดเส้นครับ เส้นนะครับถ้าใครแช่เย็นก็ เอาไปเวฟหน่อยครับให้มันนิ่มครับ ถ้าเส้นแข็งนะครับ พอใส่ซีอิ๊วดำไปครับมันจะ ติดไม่ทั่วครับไม่ทั่วกันครับจะเป็นด่างๆครับ พอเส้นนิ่มมันก็จะทำง่ายนะครับ นี่นะครับเทคนิคครับผมบอกเทคนิคให้ครับไม่เชื่อใครลองเอาเส้นไปใส่ตู้เย็นดูครับแล้วมาผัดครับ เส้นมาขาวๆดำๆนะครับซีอิ๊วดำครับ ใส่ไปครับ ชอบ เข้มก็ใส่เยอะครับ อาหารนะครับ เหมือนศิลปะครับ ไม่มีไตโตครับแล้วแต่ชอบครับ นี่ครับ มันจะผัดง่ายครับ ครับ ยังไงครับ กระทะเราสีขาวเขาเลยมองแบบ ดำๆหน่อยครับ เอาละครับไม่ต้องผัดนานครับใครจะเป็นหมี่กรอบเส้นอะไรก็แล้วแต่ชอบครับเปลี่ยนได้ตามชอบครับเมนูนี้ ครับพักใส่จานไปก่อนนะครับเส้นครับ เดี๋ยวเราจะใช้กระทะนี้เลยนะครับ ไม่ต้องล้างครับ เพราะว่าจะทำให้น้ำซุปของเราสวยครับคราวนี้เราใส่น้ำมันไปหน่อยเดียวนะครับแค่ให้กระเทียมหอมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทำไมถึงใส่หน่อยเดียวครับ แค่ให้กระเทียมหอมครับ เอาหมึกกับกุ้งลงไปผัดเลยครับไม่ต้อง นี่ครับหมึกครับใส่ไปครับ กุ้งครับใส่ไปพร้อมกันเลยครับ เมนูนี้นะครับ ไม่ต้องผัดหมึกกับกุ้งให้สุกก็ได้ครับ ผัดแค่ เนื้อสัตว์หอมกับกระเทียมก็พอครับ แล้วสีมันจะสวยด้วยครับ เพราะเดี๋ยวให้ไปสุกน้ำทีเดียวทีเดียวครับ เอาครับเห็นไหมครับผมจะผัดไม่สุกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปสุกน้ำครับมันจะนุ่มกว่าครับ สังเกตครับ ระหว่างย่างกับจุ่มครับ นี่เป็นเทคนิคของผมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวให้ไปสุกน้ำเอาครับจะนุ่มกว่าครับผัดแค่กระเทียมหอมครับใส่น้ำไหมครับ ประมาณสามร้อยกรัมนะครับ นะครับรอให้เดือดนะครับ ช่วงรอเดือดผมก็จะอธิบายนะครับ ของเมนูอธิบายครับว่า คิว อาร์ Code หน้าขวดนะครับมันมีไว้ทำอะไรครับ มันมีไว้แจกให้ทุกท่านนะครับสแกนเข้าไปดูนะครับจะมีเมนูแจกมากมายนะครับ เช่นนะครับ ผัดกะเพราผัดชาสปาเกตตี้ ราดหน้าผัดซีอิ๊ว หมักหมูกระทะหมักหมูแดดเดียว หมึกผัดไข่เค็มและมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็บอกแล้วครับผมมาทำให้ชีวิตทุกท่านง่ายขึ้นครับในการทำอาหารครับแบบไม่ต้องชิมเลยทีเดียวครับ เพียงแค่ทุกท่านลองครับแล้วทุกท่านจะรู้เองครับว่ามันง่ายและประหยัดเวลาขนาดไหนครับในการทำอาหารให้อร่อยนะครับจากน้ำปรุงของเรานะครับ ครับปรุงเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้เป็นแก๊สปิกนิกครับ ก็ใช้เวลาหน่อยครับ แต่ไม่นานเกินรอครับ ครับช่วงรอใส่น้ำปรุงไปเลยครับให้ไปละลายกันครับ นี่ครับน้ำปรุงพระเอกของเราครับน้ำปรุงลอยครับ อันนี้น้ำปรุงเราจะใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าราดหน้าครับ มันมีน้ำนะครับ เราต้องใส่สองช้อนโต๊ะนะครับเพื่อให้ มันเข้มข้นนะครับเพราะน้ำมันมาเจือจางนะครับ ตามด้วยเต้าเจี้ยวเลยนะครับเต้าเจี้ยวครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ทำให้รสหน้าราดหน้านะครับมันมีเอกลักษณ์ของมันนะครับกลิ่นของเต้าเจี้ยวนะครับ ตอนนี้ก็เราก็รอเดือดนะครับ เนี่ยครับ กุ้งทะเลสดๆครับใครชอบเนื้อสัตว์อะไรก็ใส่ไปนะครับตามชอบครับ ไม่จำเป็นจะต้อง หมึกกุ้งใครทะเลของผมส่วนมากผมจะใช้แค่กุ้งกับหมึกครับเพราะผมกินเองครับ จะใส่หอยเชลล์หอยอะไรได้หมดครับ ตามชอบแล้วครับเริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มเดือดแล้วก็ใส่ผักไปครับ นี่ครับข้าวโพดอ่อนครับ กับแครอทนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ ตามด้วยบรอกโคลีกระหล่ำดอกนะครับ คะน้าเราจะใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าพอใส่ไปแล้วมันจะยุบนะครับ พอเดือดนะครับ น่ากินนะครับ ใครชอบเส้นอะไรก็ใส่ได้ครับ มีกรอบอะไรแล้วแต่ชอบครับเส้นหมงเส้นหมี่ครับแต่เส้นหมี่ก็หมี่ขาวก็จะผัดเหมือนกันนี่นะครับ แบบเดียวกับเส้นใหญ่นะครับ อันนี้จะใช้เวลาหน่อยครับเพราะมันเป็นน้ำครับ เห็ดหูหนูนะครับใส่ไปครับเริ่มเดือดแล้วครับ นี่ครับช่วงรอเดือดครับแป๊บเดียวครับ เรามาละลายแป้งมันนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ นี่ครับ คนนะครับ ถ้ามันตก นี่ครับมันก็คนๆไปครับ คนนะครับให้เอากระทะไว้ข้างล่างครับเพราะเวลาหยดนะครับมันได้ลงกระทะครับไม่เปื้อนนะครับ เทคนิคนะครับนิดๆหน่อยๆครับมันก็เป็นเทคนิคได้ครับ นะครับ เริ่มเดือดแล้วเห็นไหมครับ ไม่เสียเวลานะครับนะครับ คนหกมันก็ตกลงไปในกระทะนะครับ ส่วนคะน้าใส่ไปทีหลังได้ครับ นะครับใส่แป้งมันไหมครับชอบเหนียวมากก็ใส่เพิ่มไปได้นะครับ คะน้าใส่ทีหลังได้ครับ เพราะว่ามันร้อนครับคะน้าลงไปแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ครับเริ่มเหนียวแล้วครับเบาไฟหน่อยครับ ใส่คะน้าไปครับ ก้านนะครับหั่นบางๆครับ อย่าทิ้งครับกรอบๆอร่อยครับ ครับคะน้าครับ เอาละครับ ส่วนใครที่ว่า ชอบใส่ไข่ก็ใส่ไปทีหลังได้ครับคนๆครับมันก็จะทำให้น้ำข้นนะครับไข่ไก่สดนะครับ ส่วนผมไม่ใส่นะครับผมจะโชว์สีสันของ เนี่ยครับ ถ้าเปลี่ยนกระทะโดยไม่ใช่ใช้กระทะเดิมที่ผัดเส้นนะมันก็จะ สีอ่อนกว่านี้นะครับอันนี้เป็นสีของซีอิ๊วดำด้วยนะครับ สีมันก็จะเข้มแบบนี้ครับ มาครับปิดไฟครับเสร็จแล้วครับ ครับมาใส่จานครับที่พักเส้นไว้นะครับ นี่นะครับ อาหารแล้วน่ากินครับ อาหารขึ้นอยู่กับวัตถุดิบด้วยครับว่าสดไม่สดนะครับ ถามเนี่ย นะครับ ครับมันจะมีสีสันครับ สีเขียวสีส้มสีขาวสีอะไรนะครับ อาหารครับใส่ให้ได้สามสีครับมันจะสวยด้วยของตัวของมันเองครับ แทบไม่ต้องมาจัดเพิ่มครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับเนี่ย เอาไปขายได้สบายครับ ใครที่เปิดร้านราดหน้าก็ขายได้เลยครับนี่ครับ ราดหน้าทะเลครับจากน้ำปรุงอร่อยทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำอร่อยนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ มาครับเรามาลองชิมกันเลยครับ คลิปเราไม่ได้ตัดต่อนะครับ ผมต้องเป่าหน่อยครับเพราะมันร้อน หมึกครับ อือหือ เมนูนี้สุดยอดครับ ไม่ต้องปรุงครับไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะครับลองชิมดูก่อนครับอร่อยอยู่แล้วครับ เอาละครับวันนี้ครับผมไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านและคนที่ทุกท่านนะครับมีความสุขในการทำอาหารและรับประทานอาหารในมื้อนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ